มีแสงหน่อยๆมีแสงหน่อยๆ
หน่อยๆเปิดเข้าไปปุ๊บอื้อหือร้อนฉ่า
เที่ยงตรงครับ เราต้องหาอะไรกินแต่ว่าเที่ยงของเราเนี่ยจะไปมือค่ำของเพื่อนๆโหเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า
ครับ อืม
ใครกำลังกินข้าวอยู่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีไป
ครับ
ใครที่ยังไม่กินผมบอกเลยว่างานนี้มีเละแน่ๆ
ไม่แกร็บก็ออเดอร์โต้รุ่ง
หรือไม่ก็ต้องสตาร์ทรถแต่งตัว
ครับ
ออกไปนะครับบ็อกเซอร์ตัวหนึ่งหาซื้อข้าวกินนะครับตอนนี้โอ้โหเห็นแต่บะหมี่จับกังครับแต่วันนี้เรา
ครับ
มาเจอ
หมูทอดจับกังครับ
หมู หมูทอดจับกังครับ ยังไงอ่อนนุช ตรงอ่อนนุชซอยแล้วเนี่ย
หมู ซอยสามเอ็ดทับหนึ่งมั้งผมจำไม่ผิด
อ่อนนุชซอยสามสิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับตรงข้ามกับโรงเรียนอโศกวิทย์นะครับผม
ครับ อ่า
อโศกวิทย์อ่อนนุชตรงข้ามกันเลยนะครับผมเอ้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้าวหมูทอดจับกังเนี่ยมันเยอะ ยังไงหรือว่าอะไรยังไงไหมเพราะว่าข้าวหมูทอดแบบจังๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้กินบ่อย มากนักแต่ว่าน่าจะมีแฟนคลับอยู่เยอะ
อ่า แล้วบะหมี่จับกังเนี่ยเยอะ
พอสมควร เยอะ
ราคาถูก
ผมว่า ไอ ความหมายของคำว่าจับกังเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนของความเยอะเติมพลังเพื่อไปต่อทำงานต่ออย่างรวดเร็ว
อืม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  ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาหารที่รวดเร็วอย่างเช่นข้าวหมูทอดเนี่ยกินปึ๊บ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 ไม่ต้องคิดเยอะนี่
เยอะอิ่ม
บะหมี่จับกังเนี่ยคุณไม่ต้องคิดอะไร
ครับ
ใส่บะหมี่ไปเยอะๆใส่นู่นใส่นี่นิดเดียวแล้วก็ไปเลยปุ๊บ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 ได้พลัง
ได้พลังเต็มที่เฮ้ยตามคอนเซปต์นะหมูทอดจับกังกินแล้วมีพลัง
ใช่ เดี๋ยวลองดูว่า
มีพลังไหม
พลังจะล้นไหม <laughs> ไปครับไป สั่งสั่งก่อนเลยนั่งเลยครับ ครับ
ครับ
นั่งรอเลยจ้ะเดี๋ยวหนูเข้าไปรับออเดอร์นะ
ตับ
รอทอดหน่อย
ข้าวสันนอกตับเอาแล้ว
นั่งรอตรงช่วงนั้นจะเดี๋ยวหนูไปรับออเดอร์
ครับ
หมูทอดจับกัง
ตอนนี้เหลือแค่สามชั้นตับ กุนเชียงไส้กรอก
อ่าเอาครบเลยครับ
เอา เอาที่เหลือมาเลยฮะ
เอาไปธรรมดาเนาะ
ธรรมดาสามสิบเจ็ดบาท
ผมเอาพิเศษครับ
ธรรมดาหนึ่งพิเศษหนึ่งครับ
รวม
เป็นสามชั้นตับเนาะ
ครับผม
ครับ กุนเชียงมีนะที่เห็นอยู่
กุนเชียง ด้วยครับ มันมันต้องสั่งยังไงกุนเชียงแยกหรือว่าใส่รวมในนั้นได้
ก็ใส่ในรวมในราดข้าวเลยเลยจะใส่แยกเป็นถ้วยก็ได้
รวมมาในนั้นเลยครับ
รวมมาเลยครับ
เป็นสามชั้นตับกุนเชียงเนาะ
ครับ
ใช่ครับไข่
พิเศษหนึ่งธรรมดาหนึ่ง
ไข่ต้มด้วยครับ
ไข่หมดแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
ไข่หมด แล้วกะเพรากะเพรายังไง
ตอนนี้เหลือแค่สาม กะเพราก็หมดแล้ว
กะเพราหมดเหมือนกัน
ซี่โครงหมดแน่แต่ดีนะเราชอบกินตับไงตับยังเหลืออยู่
เป็นสามชั้นตับกุนเชียงพิเศษกับธรรมดาเนาะ
ครับ
ครับ
รอทอดสักครู่นะจ๊ะ
จ้า
ครับได้ครับ
เขาบอกว่าทอดไม่ทันนะคิดดูดิ
ทอดไม่ทัน
ใช่ เพราะว่ามันเที่ยงด้วยนะ
อ่า
แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยสุดยอดตรงไหนรู้ป่ะธรรมดาเนี่ย ถ้าแบบเอาข้าวแบบเดี่ยวๆนะข้าวสามชั้นอย่างเงี้ยสามสิบเจ็ดบาทเองนะ
อืม อย่างเดียวอ่ะ
แต่ แต่ของผมอ่ะถ้ารวมทุกอย่างเนี่ย น่าจะแปดสิบบาท
ผมว่าไม่ถึงแล้วเพราะว่าบางอย่างไม่มี
อ๋อ
บางอย่างหมดเนี่ยสมมติทุกอย่างที่มีในร้านเนี่ย
เพราะ
สันนอกสามชั้นตับอะไรเนี่ยแปดสิบ
เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ น่าจะอยู่ที่หกสิบบาทไม่เกิน
ไม่เกินนี้
เออ
ที่ใช้เหรอครับ
ไม่ได้ใช้ครับ ตัดทิ้งครับ
อ๋อ พี่ครับอย่างนี้ถ้าผมซื้อไปนั่งกินได้ไหมพี่อันนี้ กินที่ที่ร้าน
มันแข็งครับอะไรครับ
มันแข็งอะครับ
ลูกค้าเอาได้ครับ
ได้ครับผมว่ามัน
อยากได้อะไรจัดให้ได้หมดเลยต้องรอนิดนึง
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอครับ
เมนูเป็นเหตุครับ
อืม โอ้ยผมแล้ว <laughs> ผมไปเจอผมนึกถึงคลิปที่เราไปนครปฐมคุณจำได้ปะริมหมู แม่งความรู้สึกเดียวกัน
จริงๆลิ้นหมูเนี่ยเป็นเป็นของที่ ค่อนข้างจะเขาจะไม่เอาอะ
อืม
เพราะมันแข็ง แต่ว่า ทุกอย่างที่เป็นมันอะ แม่งอร่อย
อืม
มันจะแข็งพอดีแล้วก็ติดมันแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย เขาเรียกว่ามันจะเคลือบไปด้วยเครื่องเทศเหรอ
ทุกอย่าง มันจะไหลลงไปตรงนั้น
ใช่ป่ะ
สุดทางแล้ว แล้วมึงรู้ป่ะเขาทิ้ง
อันนี้เหรอ
เขาทิ้งขอซื้อเขาไม่ได้ขายเขาบอกเขาทิ้งแต่จะกินได้เดี๋ยวเขาให้
เหรอ ก็เราจะขอซื้ออะใช่ป่ะแต่ก็บอกเอ้ยลองไปกินก่อนนี่หนู
เออ แต่เขาทิ้งนะปกติเขาไม่ได้ใช้เขาเก็บใส่ถุงทิ้ง
เอาเหรอ เอาละ ไอ้เหี้ยก็เยอะนะ เพียบนะ
ถ้าผมตีว่า
ผมบอกเลย
หกสิบห้าสิบหกสิบหมดเลย
โอ้โหนี่มันรุมมาต้มเลยเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหแม่งเยอะนะเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วของคุณ
ก็พิเศษอ่ะ
ดูจากตา ดูจากตาเปล่าเนี่ย
โหจานมันใหญ่กว่ากัน
น่าจะเพิ่มข้าว
ดูเด็ เพิ่มข้าว
เออแล้วดูใช้จานเนี่ยดูเป็นไงไม่ได้ feel แบบ
จานโรงเรียนจานโรงเรียนจานวัด
จาน เออจานวัดสังกะสีแต่ว่าแบบคือเขาจะผลิตแบบแบบใหม่แล้วไงที่เป็นพลาสติกอะที่ไม่ใช่สังกะสีแท้ใช่ไหม
แบบใหม่ละ อืม
เอาละ ลองดูหน่อยดิว่าเป็นไงวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเติมพลังจริงว่ะ
ให้ความรู้สึกเหมือน เวลาเราเข้าร้านบะหมี่จับกังเลยนะให้ความรู้สึกนั้นอะความรู้สึกเดียวกันเลย
เนอะ ความรู้สึกเดียวกันเป๊ะเลยอะ
ว่าแม่งอิ่มแน่ ให้ความรู้สึกเดียวกันว่าวันนี้หนักแน่
วันนี้ควรกินเหี้ยอะไรดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ขอลองคำแรกนะ เฮ้ยหมูทอดอร่อย
ที่ผมสังเกตน้ำมันใหม่ด้วยไงน้ำมันดีน้ำมันอะไรดีหอม
หอม เฮ้ยดีพี่ ขอลองตับเนี่ยตับก็จะเป็นข้นๆอย่างนี้เลยเนี่ย ขอลองตับเดี่ยวก่อนนะ
ได้
อืม ดีแล้วคุณคิดดูนะสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้กินอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วสั่งตามตามเขาอะไอ้สองอันบนแรกอะ
อืม
ข้าวสามชั้นทอดข้าวสันนอกทอดอะถ้าใส่อย่างเดียวเนี่ยนั่งสามสิบเจ็ดบาทเอง
สามเจ็ดบาท ไปต่อได้ทั้งวัน
ได้ทั้งวันนะสามสิบเจ็ดบาทนะ
อยู่ทั้งวันอ่ะ
ผมว่าสามสิบเจ็ดบาทแม่งเป็นอย่างงี้เว้ยแม่งคือข้าวอันเนี้ย
ข้าวเท่านี้แล้วก็หมูหมูหนึ่งแพ
แล้วก็หมู ใช่หมูแพหนึ่ง
ไม่ได้แพขี้เหร่ด้วยนะแพเต็ม
ไม่ใช่แพเต็มแพเต็มขอลองด้านจิ้มเขาหน่อยได้ไหม
ได้เขามีแจ่วอย่างนี้เขาเรียกแจ่วนะน้ำจิ้มหมูทอดอ่ะ
จิ้มเขาดี แจ่วเออน้ำจิ้มแจ่วหมูทอดอะ โอ้โห
สามชั้นสับแล้วก็สามชั้นธรรมดา
เออ
อืม
แล้วดูดอกนี้ดูดอกนี้ดูดอกนี้ ดูดอกนี้ โอ้โห สองทุ่ม เช้าสองทุ่ม
ผมว่า
เช้าทุ่มครึ่งสองทุ่มว่าไงครับ
เสียเหลี่ยม ไอ เอฟ อ่ะ
โอ้โห
พังแน่
ไอ้เหี้ยจากไอเอฟเป็นไอสัตว์เลยแหละคือไอสัตว์เอ้ยไม่น่าดูเลยไอเวน
ผมรู้สึกอย่างหนึ่งคือเป็นข้าวที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง
เนาะ
<laughs> เรียบง่ายแต่ยังไงก็อร่อย
มันมีความง่ายๆเหมือนเรากินไข่เจียวอ่ะ
เออ
อืม
ข้าวไข่เจียวข้าวกุนเชียงทอดหมูทอดอะไรก็ได้
แล้วเขาหมักอ่ะ หมักไอตัวสามชั้นเนี่ย กับแป้งอร่อย
อืม
เวลาแป้งมันโดนรสชาติสามชั้นที่แบบหวานๆเค็มๆหน่อยๆอ่ะ อืม ดี
โอ้โหเลย ผมให้มันเขาเรียกว่าริมหมูอะ
เป็นไง
อุ้ยอยากวัดแจ้งอยากวัดแจ้ง
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
<laughs> กูว่ามองเป็นยักษ์วัดแจ้งนะไม่ใช่โจ๊กเกอร์
นี่
มึงไม่ได้ขึ้นฮอลลีวูดมึงอยู่ที่ที่กรุงเทพนี่เอง
ยักษ์ที่ฟ้องเนี่ยมาแจ้ง แจ้งแจ้งข่าว ถ้าคนดูคลิปนี้นะใครชอบริมหมูนะกูว่า
ขอเขาได้
พี่ก็คงแบบไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งเลย
ผมว่าเนี่ยถ้าโปน้ำจิ้มลงไปเลย
เนาะ
ชุ่มชื้นเลย
เอามา
นะเอาโปน้ำจิ้มลงไปเลยดีกว่าคุณราดให้มันน่ากินหน่อย โอ้ไปเลยอันนี้คือน้ำจิ้มหวานเขาใช่ไหมหรือว่าซอส
อืม
น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มไก่ปกติ
เนี่ยเหนียวเอา
อย่างนี้จบเลย
จังพอดีอืม
ความรู้สึกเดียวกันเลยว่าว่าจะราดไปเลยเหมือนกัน
อืม
เพราะไม่ต้องรู้แล้วว่าหมูเปล่ารสชาติเป็นไง
อืมไม่ต้องละอย่างเงี้ย
เหมือนใส่เลยดีกว่า
ใช่อย่างนี้ใส่ได้เลย เนี่ยผมขอคำใหญ่ๆคำนะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าไปจับกังไม่ต้องเล่นคำเบลเลอร์ว่ะ
อืม
โอ้โหแล้วเดี๋ยวส่งต่อให้คุณนักเทีย คุณยังนึกภาพไม่ออกนะว่ามันแบบ มันธรรมดาแต่มันโอเคประมาณไหนอะ
ใช่ บะหมี่จับจัง
อืมข้าวมาจับกังแต่ตำรวจอะจับจังนะโอ้โหจับจัง
นี่โอ้โหแว่งเป็นไง
ทำเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ราดไปเลยดีกว่า
อืม
ผมเป็นคนไม่ชอบกินน้ำจิ้มหวานว่ะ
ผมก็ไม่กินเหมือนกัน
อืมแต่เนี้ย
ไม่ชอบ
แต่ถ้าแจ่วหรืออะไรเงี้ยถึงไหนถึงกันเลยมาเลยอะ
เนาะ
ราดแบบ healthy อะ
พังแล้วเนี่ย
ราดแบบ help me อะ
เฮ้ยช่วยฉันด้วยตอนนี้ตอนเล่ากำลังมา อืม เป็นไงครับ อืม
เบิดคำที่ว่าว ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
ดีเนาะ ดูเลย
เนาะ
แล้วซูมเข้าไป อีกนิดหน่อย โอ้โห
ผมว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยเลยนะ
แล้วดึงออกมาดึงออกมาดึงเชงดึงเชง ดึงเชงปุ๊บแล้วสวนเข้าไป
สำหรับชาวกินข้าวสองทุ่ม
สวนเข้าไปสวนเข้าไปดอกนี้ดอกนี้โอ้โหดอกนี้ ดอกนี้
อืม
เป็นไงครับดอกนี้
ตับกำลังดี
นี่ มา
สูตรที่สามนะครับกุนเชียงสามชิ้น
นี่
โปะตับไปหนึ่ง
คุณ เจ้าสัวกุนเชียง <laughs> นี่
แล้วก็อัดอันนี้เขาเรียกไปเอาความกรอบของหมู
อะไรครับอันนี้คืออะไรฮะ อ๋อปังกรอบนี่ มาไงเจ้าสัวกุนเชียง เจ้าสัวกุนเชียง โอ้โหเจ้าสัวกุนเชียง
อื้อหือ
โอ้โหแม่งมาไอ้นี่
อื้อหือ
ดู
ริมริมเข้าไป
เต็มๆนะ คุณใส่งั้นเลยเหรอ โอ้โหแม่งเรียกทีเด็ดไม่ไหว
พอดีเป๊ะ
เป๊ะนะ
อืม
เป๊ะนะ ลงมาปุ๊บ ยังไงคุณตบหมูทอด
ผมโรยอีกหน่อย
หมูทอด เออลาดลาดนี่ไง ต่อไปหน่อยโหนี่คุณแม่งคอมโบนี่หว่าไอ้เหี้ย
อืม
คอมโบนี่หว่า
อยู่วะแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ละ
หุยเดือด
รวมๆถือว่าดีและคุ้มนะ
เฮ้ย ดี ดีควร ควรค่าเลยอันนี้ควรค่าเลย เก็บงานไหวไหมเก็บงานไหวไหม
ครับ
เก็บ
คอมโบไหม
combo ไหม combo ไหม
skill สาม skill สามนั่นแหละ
combo ไหมนี่ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา
อืม
นี่ไง A B Select Start
โคตรเก่าเลย เพลงเฮียอะไรวะนะ <laughs> คอนท่าชัด
อ่าก่อนหน้า โห อื้อหือ จะนึกภาพอันนี้เป็นไอ้นี่ครับ ผักแก้ม
ๆจ้า
อื้อหือ
กินไปดีๆนะบาดปากนะ
อื้อหือ
เฮ้ยมันก็ไม่ได้แข็งอย่างที่เขาบอกนะแต่คงจะมีคนแบบกินแล้วมันแข็ง
มาก อืมมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะไม่เป็นที่นิยม
อืม
เฉพาะกลุ่ม
ใครดูเราไปเนี่ยมาขอก็ได้เขาให้
ใช่ฮะ ขอซื้อก่อนครับ
ขอซื้อเขาก่อน
ความคุ้มนะ
ความคุ้มก่อนก็ได้อะถ้าในหนึ่งวันอิ่มแล้วถูกประหยัด
หนึ่งมื้อตอนเที่ยง
อืม
มาที่นี่มี มีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง ไอ้นี่กินได้สี่สิบบาท
ครับ
สมมุติไม่ได้กินรวมอ่ะ
อืมสี่สิบบาท
สี่สิบบาท แล้วก็ใครจะไปซื้อน้ำซื้อบุหรี่แล้วแล้วแต่คนแล้ว
จบแล้ว ได้กาแฟเผื่อกาแฟได้ตบอีกตอนบ่าย
ได้แล้ว ได้กาแฟ เป็นกาแฟโบราณอีก
เอองบยังอยู่ในไม่ถึงร้อยด้วยนะ
ไม่ถึงนะ
กาแฟอีกยี่สิบห้า
ไอ้ยี่ห้านะ
ก็หกสิบห้า
อีกยี่ห้ารถเผลอแวะเข้าร้านชำ
ครับ
ซื้อเป๊ปซี่บุหรี่ตัว
อยู่เลย
อยู่ครบเครื่อง
อืม เหมือนเดิม
แบบเก่าไอ้หนู
<laughs> เออ
เฮ้ยผมชอบตับว่ะ
หึ
ผมว่าตับแม่งแบบคักๆแบบ
ตับคากๆแล้วหอมด้วยนะ
หอมกระเทียมนะหอมกระเทียมนะหอมกระเทียมนะที่จริงๆอ่ะ
มีรสชาตินะมีรสชาตินะ ผมนึกถึงถ้าผมเรียนมหาลัยเนี่ยกินตายเลยอย่างเงี้ย
นี่อันนี้
แม่งเหลือตังค์ด้วย
พี่พี่ ใครที่อยากจะ save งบหน่อยอ่ะ
อืม
เหมาะ อย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่
จริงๆที่เห็นเนี่ยเราเป็นคนกินข้าวไม่ค่อยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวเนี่ยอาจจะเหลือหน่อยแต่ว่าคนอื่นที่กินอ่ะเขาจะเป็นเนต
อ่าแต่กลับเนี่ยหมดแน่
เนี่ย หมดละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
อ่าอย่างนี้เต็มเต็มละ
อย่างเงี้ยเต็มเต็มดูความเป็นพริกดูความเป็นแจ่วเป็นไง ไม่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องนะ
ครับ
ยิ่งกินยิ่งอร่อย
มีแจ๊บไหมมีแจ๊บให้เขาไหม
ไอ้เหี้ยผมว่าความคุ้มค่าคู่กับคนไทย ที่ค่าแรงไม่ขึ้นสักที
ครับ
แต่งานหนักขึ้น
เรียกร้องมะเนี่ยเรียกร้องเหรอเรียกร้องมะเนี่ย
ของแพงขึ้น ผมไม่ได้เรียกร้องนะแต่ว่า
เป็นตัวแทนประชาชนส่วนใหญ่ป่ะ
ผมเป็นตัวแทนเพื่อนๆครับผม
ครับ
เอ่อบวกกับ ราคาที่เขายังตึงได้อยู่รสชาติอย่างนี้ เยอะอย่างนี้ผมให้ไปที่ สามแจ๊บครึ่งครับ
สามจับครึ่ง
สามแจ๊บครึ่งครับ
ไว้ใจได้ในหนึ่งมื้อมื้อเที่ยงได้เลย
ไว้ใจได้ ไว้ใจได้ในรูปแบบที่ไว้ใจได้โคตรๆนะครับผม
อืม
ก็เก็บงานเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ง่าย
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ง่าย
อาจจะต้องลากันเลย
ไม่ง่ายเพราะว่าเพราะว่าคุณดูดินี่ข้าวเราไม่หมดนะ เรากินข้าวไม่หมดนะ
โอ้ยไม่
ดูดิเห็นป่ะนี่กินสามสี่รอบเนี่ย อืม ไม่หมดนะครับ
ที่คือหมูทอดปกติด้วยนะ
ใช่
ไม่ได้มีสูตรหมักอะไรคือหมูทอดปกติเลย
แต่เสิร์ฟหมักอร่อย
อืม
เหมือนเหมือนแม่เราที่ทอดหมูแล้วอร่อยอะอย่างนั้นนะเออ
ใช่
โอ้ย จับกังจริงว่ะไอ้เหี้ยเราออกไปดูรถดิตำรวจมาจับจังนะ
โหราคาเพิ่มเลยนะกินข้าวแป๊บเดียวเองโดนไปอีกห้าร้อยอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยข้าวห้าสิบ
จับหน้าร้านจับกังเลยตำรวจจับจังหน้าร้านจับกัง
โดนล็อกล้อ โอ้มาเลิกตำรวจได้ไงวะ
เลิกได้เลิกนะครับ
เลิกได้เลิกนะพี่
ครับแล้วที่จอดผิดที่อ่ะเลิกได้เลิกนะครับ <laughs> คือเขาจะได้ทำอะไรเราไม่ได้ เจอครับ
อันนี้ครับ เลิกได้เลิกนะ
ครับ
เลิกได้เลิก
ตำรวจเหรอ
<laughs> พวกเราอะ ขอข้าวสุดท้ายครับเน้นๆ
ครับ
ของลูกค้าร้อยสิบเก้าบาท
เฮ้ยต้องบอกก่อนว่าเขาปิดเร็วบ่ายโมงเขาปิดแล้วนะ
แบบมองปิดครับ
ลืมบอกลืมบอกเขาปิดเร็ว
ครับผม
เขาขายเช้าเลยเจ็ดโมงมั้งถึงบ่ายโมง
ใช่ครับ
เฮ้ยไอ้นี่แม่งตัวแปรนะตัวแปรนะเนี่ยตัวแปรนะเนี่ย
อร่อยมาก
ไปเจอกันครับคลิปหน้า ว่ากันต่อ เก็บงานเดี๋ยวไปเก็บงานละ ฟืบ